หยุดพักกันระหว่าง ขาลงน้ำตกครับ
เสียงน้ำตกใกล้เข้ามาแล้วครับ
เสียงน้ำตกใกล้เข้ามา ผมก็พี่หมีต้องหมอบกันก่อนนะ แม่หนีอะไรหนีต่อ
มาเรื่อยๆนะ
ตัวเล็ก เจ็บ ตามด้วยน้องหมวยลงมาตามหลัง
ผมไม่ได้กลัวนะครับแต่ผมเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ครับ
พี่หมีก็บอกเขาไม่ได้กลัวนะก็เชื่อฟังเจ้าที่เขา โน่นลำนำริ้วเลย เชือกนี่พันใช่ไหมเลย เราลงมาแล้วครับ คนที่ต่อต่อย โดนไหนเก่งโดนไหน
โดนนิ้วโป้งเนี่ยมันเริ่มน่าจะมาตามเสียงถุงก๊อบแก๊ปอะพี่
นิ้วโป้งอ่ะ
ส่งเสียงดัง ต่อ ชนิดนี้มันสูงมากหน้า
เจ้าที่บอกว่า
ฤดูหนาวเนี่ยมัน
ถ้าส่งเสียงดัง ต่อพวกนี้มันจะมี ความรำคาญ มันยังงุนงิด
แต่ว่ารังมันไกล
เหมือนคนนะหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดีว่านะ
ถ้าโดนเขานี่นะ
โมโหหน่อย ต่อยเจ็บ
ไส้เลยไส้ขึ้นเลย
เอาวิวในป่าครับ
มันมาตามเสียงถุงก๊อบแก๊ปอะ
ตามป่าเขาลำเมาไป
เราคุยกันเสียงดังมันก็มาแล้วต่อเนี้ย
ใช่เอาน้องหมวยลงไปก่อน ลงมาเป็นเรื่อยๆนะครับ ออกไปตามสภาพ ความรู้สึก
โคตรเจ็บเลย โดนนิ้วโป้งเนี่ย
เจ็บใช่ไหมโดนนิ้วโป้งนะ นี่ต่อต่อย เขาไม่มีมวยแล้วไม่มีนวมอะต่อยเต็มๆเลย ไม่มีกรรมการ มีแต่วิ่งหนี เพราะว่าถ้าไม่วิ่งหนี
ไม่มีกรรมการเลย
ไม่มีรางวัลนะรางวัลก็ได้ก็เจ็บปวด
โอ้แม่งเลยหน้าซ้ำพี่จาม นี่ถ้าไม่ติดตัวใหญ่นี่ซ้ำเลย แต่มันมีพิษไหมเนี่ยพี่
เสียงหลังยิงมา
แหมมันต้องมีพิษดิ
ถ้าเสียงหลังมันมา
ต่อต้องมีพิษแล้ว ลงมาเรื่อยๆตามสภาพ ตามพื้นดินอีก สักไม่เท่าไหร่ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว น่าจะอยู่ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราเจอกันที่น้ำตก นะครับโอเค
ทุกอย่างเลยกู
ต่อยข้างไอ้ที่มึงไม่ใส่ถุงมือด้วย